hifu นะบางคลินิกนะให้พนักงานยิงนะคะไม่ยอมให้ไม่ยอมให้หมอยิงนะคะนะซึ่งหลายคนคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็มีจุดที่ต้องระวังเยอะพอสมควรนะคะล่าสุดก็มีเอ่อมีแพทย์นะคะที่แบบประสบการณ์ยังไม่เยอะยังไม่ได้ไปเรียนมาดีพอนะคะยิงยิง hifu ให้คนไข้นะคะแล้วก็ปากก็เบี้ยวนะคะทีนี้ ถามไปถามมานะคะเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากที่ว่าเขาน่ะนะยิง hifu มาตรงจุดนี้นะคะยิง hifu มาตรงจุดนี้นะเขาใช้หัวตื้นๆก็คือหัว หัว สามจุดศูนย์ นะคะในตรงนี้นะเขาใช้หัว สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นหัวที่ตื้นกว่าหัว สี่จุดห้า นะคะนะเขาก็เลยคิดว่ายิงตรงนี้ได้มันปลอดภัยซึ่งความจริงแล้วไม่ปลอดภัยนะคะจุดหัวที่สามารถยิงตรงนี้ได้นะคะต้องเป็นหัว หนึ่งจุดห้า นะคะหัว หนึ่งจุดห้า หรือหรือว่าหัว สองจุดศูนย์ นะคะซึ่ง นะ สองจุดศูนย์ ก็บางครั้งเนี่ยคนที่ผิวบางมากก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิงให้ปลอดภัยในจุดนี้นะคะจะต้องใช้หัว หนึ่งจุดห้า นะคะเห็นไหมมี มีสิ่งที่ต้อง ระวังเยอะไปหมดเลยนะคะไม่ใช่ว่าจะยิงตรงไหนก็ได้นะคะนะนะอันนี้ขนาดหมอยิงเองนะก็ยังพลาดจนได้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเป็นพนักงานยิงไม่ได้มีเรื่องไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเส้นประสาทพวกนี้นะคะก็อาจจะมีความผิดพลาดได้นะคะทีนี้หมอมาพูดให้ฟังว่ามีจุดไหนบ้างที่ต้องระวังที่ว่ามันมีเส้นประสาทนะคะนะจุดที่เจอบ่อยนะที่ทำแล้วปากเบี้ยวบ่อยๆคืออะไรก็คือตรงนี้นะคะนะก็คือตรงนี้นะจ๊ะนะเนี่ยห้ามยิงนะคะห้ามใช้หัว สี่จุดห้า นะห้ามใช้หัว สี่จุดห้า อย่างเงี้ย ห้ามใช้หัว สามจุดศูนย์ นะคะมายิงนะคะสองอาจจะได้ถ้าบางคนผิวหนาแต่หมอพูดความ safe ถ้าจะต้องการยิงตรงนี้จริงๆอ่ะนะให้ใช้หัว หนึ่งจุดห้า นะคะ พอมาตรงนี้นะคะถ้ายิงโดนตรงนี้คิ้วอาจจะตกได้นะคะหัวตรงนี้เนี่ยนะถ้าแบบผิวไม่ได้บางมาก สามจุดศูนย์ ก็พอได้นะแต่ว่าก็ต้องใช้แบบพลังงานแบบน้อยๆอ่ะพลังงานน้อยๆเลยนะคะนะนะ อีกพวกพวกที่เป็นกากบาทตรงนี้นะถ้าเอาแบบ safe safe นะ safe safe นะก็คือหัวใช้หัว หนึ่งจุดห้า นะจะจะ safe กว่านะคะไม่ควรใช้หัว สามจุดศูนย์ หรือว่าหัวเอหัว สี่จุดห้า นะคะทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งตรงนี้เหมือนกันนะมีเส้นประสาทขึ้นจากตรงนี้ทั้งหมดสองเส้นนะคะก็ต้องระวังเหมือนกันแต่ส่วนมากหมอไม่ค่อยได้ยิงหน้าผากเท่าไหร่นะคะนะหน้าผากเราจะใช้วิธีอื่นแทนทีนี้มันมีจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือ hifu คอนะเขาเริ่มมีคนทำมากเรื่อยๆจะเห็นว่าตรงกระบาดกากบาทตรงกลางนะคะตรงกลางจะมีอะไรจะมีต่อมไทรอยด์นะคะแล้วก็จะมีต่อมพาราไทรอยด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิง hifu ที่ที่ดีนะครับควรจะใช้หัว ตรงนี้มันบางใช่ไหมหนังตรงนี้มันบางอาจจะใช้เป็นหัว สามจุดศูนย์ นะคะ เนี่ย หัว สามจุดศูนย์ เนี่ยยิงแถวๆนี้นะคะถามว่าตรงนี้ห้ามยิงเนาะเพราะมันมีไทรอยด์ถามว่าใช้ หนึ่งจุดห้า ยิงได้ไหม ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงกลางตรงนี้นะคะตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะหมอจะไม่ใช้หัว หมอจะไม่ยิงไปเลยนะคะจะไม่ได้ใช้หัวหัว หนึ่งจุดห้า ยิงแม้ว่ามันมันก็น่าจะปลอดภัยเพราะว่ามันไม่น่าจะไปลึกขนาดนั้นนะคะแต่ก็เพื่อความชัวร์ไว้ก่อนเนาะต่อมไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์นะคะถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็อาจจะฉีดเป็นพวกเอ่อเป็นพวกไหมน้ำนะคะนะพวกกระตุ้นตัวกระตุ้นสร้างคอลลาเจนพวกเอ่อ ตัวกระตุ้นสร้างคอลลาเจนต่างๆเนาะพวกนั้นนะคะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องยิง hifu กับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะพยายามอย่าเลือกหมอ ที่ยังไม่มีประสบการณ์แล้วก็ยังไม่ได้ไปศึกษาหาความรู้อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้พนักงานมายิง hifu ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องปากเบี้ยวนะได้เพราะว่าขนาด หมอเองนะที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆก็เอาสามจุดศูนย์นะคะมายิงตรงนี้ค่ะสุดท้ายปากเบี้ยวนะคะ